สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่หลายคนน่าจะเคยคิดนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เรื่องต้นทุนชีวิตที่เราพูดกันบ่อยๆ ว่ามันไม่เท่ากันเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดความสำเร็จจริงหรือเปล่า
ครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันอยู่ที่อื่น
ใช่ค่ะ หรือว่าศัตรูตัวจริงมันคือความไม่มั่นใจในตัวเองที่อยู่ในใจเรากันแน่
อืม
จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ ก็มีทั้งจากกระทู้ในพันทิปที่สะท้อนความคิดจริง ๆ เลย
ครับ อันนี้เรียวมาก
ค่ะ แล้วก็บทความดีๆ จากจ็อบไทยเลมอนเอดหรือแม้แต่คู่มือเตรียมสอบที่พูดเรื่องความมั่นใจโดยตรง วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดแก่นความคิด แล้วก็วิธีปฏิบัติกันดู ว่าจะช่วยให้คนเราพลิกสถานการณ์ได้ยังไงบ้างนะคะ
น่าสนใจครับ
คือถ้าไปดูในพันทิปเนี่ยเราจะเห็นหลายเสียงเลยค่ะ ที่บอกว่าพอเกิดมาครอบครัวไม่พร้อม
ครับ
การศึกษาอาจจะไม่สูง มันเหมือนมีกำแพงเนอะ
อืม เหมือนมันตัน
ใช่ค่ะทำให้รู้สึกว่าโหการจะลืมตาอ้าปากนี่มันยากจังเลย
ๆ ครับ ซึ่งความรู้สึกท้อแท้แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็มักจะไปผูกกับความไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลจากคู่มือเตรียมสอบนี่ก็ย้ำเลยนะคะว่า ความรู้สึกนี้ล่ะค่ะ คือตัวบั่นทอนที่สุด
ครับ บั่นทอนยังไงครับ
คือมันทำให้เราไม่กล้า ไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ ๆ เลยอะคะ
อ๋อ แค่คิดก็ไม่กล้าแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งพอเราเผลอไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
ในโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่ใน Study Guide เขาชี้ไว้เลย มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกด้อยค่าลงไปอีก
จริงครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจจากมุมมองผู้เชี่ยวชาญหรือจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย คือไอ้ความไม่มั่นใจที่ว่านี่แหละครับ ที่มันอันตรายสุดๆเลย
อันตรายยังไงคะ
เพราะตามที่คู่มือสอบบอกเลยนะครับ มันทำให้เราเหมือนกับล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
โหแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ คือแค่คิดก็รู้สึกว่าไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอก แต่ในทางกลับกันนะครับ ทั้งอย่างทำดีคอร์ปอเรชั่นหรือในคู่มือสอบเองเนี่ย กลับให้มุมมองว่าต้นทุนชีวิตมันเป็นแค่จุดสตาร์ทนะครับ
อ๋อ แค่จุดเริ่มต้น
ใช่ครับ ไม่ใช่เส้นชัยหรือตัวตัดสินทุกอย่าง คนที่เขาไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ เนี่ย เขาไม่ได้เสียเวลามองย้อนกลับไปโทษจุดเริ่มต้นนะ
อืม แล้วเขาทำยังไงคะ
แต่เขาเปลี่ยนโฟกัสครับ ไปที่การเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องมากกว่า
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มปรับเปลี่ยนบ้างล่ะคะ จะเริ่มตรงไหนดี
ครับ อย่างแรกเลยที่แหล่งหลายแหล่งข้อมูลเน้นมาก ๆ ก็คือการปรับ mindset ค่ะ
Mindset หรือกรอบความคิดนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะแนวคิดที่เรียกว่า growth mindset
อ่าฮะ
ซึ่งก็คือความเชื่อที่ว่าความสามารถหรือทักษะต่างๆ ของเราเนี่ย มันพัฒนาได้ด้วยความพยายามนะ
ไม่ใช่ว่ามีมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นตลอดไป
ถูกต้องค่ะ อย่างสมมติวันนี้เราอาจจะยังพูดต่อหน้าคนเยอะๆ ไม่เก่ง ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เราฝึกได้
ครับ ฝึกฝนพัฒนาได้
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ต้องมี resilience หรือที่เขาเรียกว่าหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้
ความเข้มแข็งทางใจ ล้มแล้วลุกได้
ใช่ค่ะ ล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ล้มแล้วล้มเลิกไปเลย
ครับ
ใน Lemon Ace ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ ในแง่ที่ว่ามองว่าทุกครั้งที่ล้มเหลว คือบทเรียนที่มีค่า
อืม ไม่ใช่ความพ่ายแพ้
ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือพลังของความเชื่อที่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้
Everything is possible.
ใช่ค่ะ ถ้าเคยมีคนทำได้มาก่อน มันก็เป็นหลักฐานแล้วว่า เออ เราก็น่าจะมีโอกาสทำได้เหมือนกัน
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกมุมมองที่น่าสนใจจากบทความเรื่องก้าวข้ามอุปสรรคด้วยนะครับ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
ว่าบางทีเนี่ยการที่เราเริ่มต้นด้วยข้อจำกัด หรือว่ามีอุปสรรคเยอะๆเนี่ย มันกลับกลายเป็นตัวเร่งให้เราต้องพัฒนาความแข็งแกร่งทางจิตใจ หรือ mental toughness ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ เหมือนสถานการณ์มันบีบ
ใช่ครับ มันบีบให้เราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ต้องรู้จักพึ่งพาตัวเอง หาทางออกและทรัพยากรที่มีจำกัด
ซึ่งทักษะพวกนี้จริง ๆ ก็สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญมาก ๆ ในระยะยาวเลยครับ มันอาจจะเชื่อมโยงกับคำพูดที่ค่อนข้างทรงพลังนิดนึงจาก Creative Talk นะครับ
คำพูดไหนคะ
ที่ว่าเกิดมาจนไม่ใช่ความผิด แต่ถ้าตายทั้งที่ยังจน นั่นคือความผิดของคุณ
โอ้
ซึ่งอันนี้ไม่ได้จะซ้ำเติมนะครับ
ค่ะ
แต่เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เห็นว่า เออจริง ๆ เรามีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะ
ไม่ได้ถูกกำหนดโดยจุดเริ่มต้นอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
พอเรามี mindset ที่ใช่แล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการลงมือทำจริง ๆ จังๆ แล้วล่ะค่ะ
ครับ ลงมือทำที่เป็นรูปธรรม
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าสรุปจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลยนะคะ พฤติกรรมสำคัญสำคัญก็อย่างเช่นหนึ่งเลยคือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง
อันนี้พื้นฐานสำคัญเลย
ใช่ค่ะ ต้องลงทุนกับความรู้ หมั่นหาทักษะใหม่ ๆ ตลอดเวลา เพราะยิ่งรู้มากก็จะยิ่งมั่นใจมากขึ้น
ครับ
2 คือ ลงมือทำทันที ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม
อือหืออันนี้โดนใจหลายคน
ค่ะ เน้นเรื่องความขยันแบบชาญฉลาดด้วยนะคะ แล้วก็การจัดการเวลา
ครับ ขยันให้ถูกที่ถูกเวลา
สามคือการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกค่ะ เลือกคบคนหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ให้พลังบวกกับเรา
พูดแต่สิ่งดีๆ ให้กำลังใจกัน
ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองโดยตรงเลย
อันนี้ทำยังไงได้บ้างครับ
ก็มีหลายวิธีเลยค่ะ เช่น ต้องรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนตัวเองก่อน
รู้จักตัวเอง
ค่ะ ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
อืม อันนี้สำคัญ
และที่น่าสนใจคือต้องกล้าที่จะรับคำตำหนิด้วยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่มองมันเป็นข้อมูลเพื่อการพัฒนาไม่ใช่คำตัดสินชีวิตเรา
อ๋อ มองเป็น feedback เพื่อไปต่อ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้พอนำมาประกอบกัน มันก็จะหล่อหลอมเป็นเหมือนวงจรแห่งความสำเร็จได้นะครับ
วงจรแห่งความสำเร็จ
ครับ คือพอเราเริ่มลงมือทำอะไรเล็ก ๆ น้อยๆสำเร็จ มันก็จะค่อยๆ เพิ่มความมั่นใจให้เราทีละนิด
อ๋อค่ะ
พอเรามั่นใจขึ้น เราก็จะกล้าลงมือทำสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้นไปอีก
แล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ วนไปเรื่อยๆ แบบนี้ โดยมี mindset ที่แข็งแกร่งเป็นรากฐานสำคัญอยู่ข้างหลัง สิ่งที่ตกผลึกได้ชัดเจนจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลยก็คือ กุญแจสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปริมาณต้นทุนที่เรามีตอนแรกนะครับ
แต่อยู่ที่อะไรคะ
แต่อยู่ที่วิธีการจัดการและการต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่แล้วต่างหาก
อ๋อ คือมีอะไรก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาแค่ไหน ความรู้ที่เรามี หรือทัศนคติเชิงบวกก็ตาม มันคือการใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าความ resourcefulness นั่นเองครับ
สรุปได้ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะวันนี้ว่า จุดเริ่มต้นหรือที่เรียกว่าต้นทุนชีวิตเนี่ย ไม่ใช่ตัวตัดสินชี้ขาดความสำเร็จเสมอไปจริงๆ
ครับ
แต่เป็นทัศนคติหรือ mindset ที่เราเลือกใช้
ครับผม
และการลงมือทำอย่างต่อเนื่องต่างหากที่เป็นพลังขับเคลื่อนที่แท้จริง
แน่นอนครับ
และดูเหมือนว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่เราทุกคนต้องก้าวข้ามให้ได้จริง ๆ ก็คือ ความไม่มั่นใจในตัวเองที่ซ่อนอยู่ในใจเรานี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ และเพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับ ผมก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยสำหรับผู้ฟังทุกท่าน
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เมื่อเราได้เห็นกันแล้วว่า mindset และการลงมือทำนั้นมันสำคัญมากจริง ๆ คำถามคือ มีสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริงอะไรบ้างเพียงอย่างเดียว ที่ผู้ฟังสามารถเริ่มต้นทำได้ ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะค่อยๆ เปลี่ยนโฟกัส จากการจมอยู่กับข้อจำกัดเรื่องต้นทุนชีวิต มาเป็นการมองเห็นศักยภาพของตัวเอง แล้วก็เริ่มลงมือทำก้าวแรกสู่เป้าหมายได้เลย
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ลองนำกลับไปคิดเป็นการบ้านดูนะครับ